เฮ้ยออกออกออกดิโอ้ยออกได้อีกแล้วโอ้ยออกหัวโอ้ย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 พี่น้องเอ้ยออกอีกแล้ว ออกอีกแล้วอุ้ยเท่มากอุ้ย อุ้ยขาดตัวเสื้อกางเกงอุ้ย อุ้ย อุ้ย ไม่มีหรอกเรื่อย อ่ะเนี่ยอันนี้อันไหนอันไหนเมียนหมด อ๋อ ร้อยดอก มา ขอหน่อยแล้วกัน
อุ้ย
ขอจัดหน่อยขอจัดจัดไปสี่พันนะ
เฮ้ย นี่ทำไม stream มัน delay นานจังวะ
หน้า spawn ไหนครับ หนึ่งผมทับ spawn หนึ่งน้องพี่ขอซุ่มก่อน พี่มา
Sound muted.
คนดูครับเฮียเฮียอยู่ไหมครับเฮีย เฮียอยู่ไหมครับเฮียถ้าเฮียอยู่เฮียมาเอาเซ็ตได้ไหมผมซื้อให้เฮียไปไหนวะ เฮียมาเอาเซ็ตก่อนที่ผมซื้อมาให้เฮียเนี่ย เอาเลยนะผมผมสุ่มเลยนะ ผมสุ่มเลยนะคนดูผมเอาเลยล่ำเลยนะผมล่ำเลยนะ ผมล่ำเลยนะคนดูผมล่ำเลยนะ คนดูเอาเลยไหมผมจะได้อันนี้ ล่ำเลยนะ หนึ่งสอง yes yes ได้ pickaxe มาสองอันไม่รู้กดไปเท่าไหร่ อะไรวะเนี่ย ได้มาสองชิ้นว่ะ diamond บิงคืออะไรวะ อุ้ยได้ของโอ้ได้รองเท้าได้รองเท้าได้รองเท้า ได้รองเท้าได้รองเท้าเหลืออีกสี่สิบดอก คุ้มอยู่ กดกดมาร้อยดอกสี่พันได้มารองเท้าชิ้นหนึ่ง ไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปนับนะไอ้พวกนี้มันเอาไว้ไอ้นี่มันไม่ใช่เหมือนแบบพวกดาบไงมันเอาไว้แบบตัดไม้อย่างเงี้ยพวก pickaxe เงี้ย อย่างเงี้ย
พี่มาลีบอกรักน้องแป้งหน่อยครับ
ครับ อุ้ยได้หอกได้หอก
ขอแบบเสียงหล่อหล่อ
ได้หอกได้หอกด้วยโอ้โหได้หอก พี่มาลีบอกรักน้องแป้งหน่อยครับขอแบบรักน้องแป้งนะครับ อุ้ย เก็บก่อนอุ้ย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 เก็บก่อน เก็บก่อนนะ หนึ่งน้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย พี่น้องเอ๋ยไม่คุ้มขนาดนี้จ้า อุ้ยได้มาเป็นหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้น ห้าชิ้นอุ้ย อุ้ย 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 กำลังเปิดคอมได้ครับเฮียตอนนี้เหลืออยู่ สองพันเนี่ยถ้าเนี่ยเหลือแปดพันเนี่ยมา ขอมันหมาหน่อยดิในแปดพันนี้ เอ้ย โอ้โหออกเอ้ยออกค้อนโอ้ยเออแต่เป็นค้อนอันนี้เฮียค้อนอันเก่า pickaxe อันเก่าโอ้ชุด devil ไม่ออกเลย ชุดไม่ออกเลย อันนี้คือเอาไว้ฟาร์มหินอย่างเดียวอะ
พี่มาลีครับ ด่าไอเอิร์ธให้หน่อยครับ
เฮ้ยออกดาบ yes
มันบิดไม่เล่น Minecraft กับผม
yes yes ไอ้เหี้ยเอิร์ธเพื่อนมึงชวนเล่น Minecraft เนี่ยอู้ yes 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 อุ้ย อู้อย่างเท่ไอ้สัตว์ อุ้ย อืม ดีมากดีมาก yes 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 โอ้ยไอ้เหี้ยกดไปกี่ทีวะเนี่ยโอ้โหเหลือสี่สิบดอก พร้อมยัง สามสองหนึ่ง อู้ได้กางเกงได้กางเกงได้กางเกงพี่น้องเอ้ย โอ้ พลังป้องกันจากแปด อันนี้เท่าไหร่สิบโอ้ลดมาแค่สองเองไม่เป็นไรหรอกสิบหก อู้ย อะไรนี่ เอส เอ็ม เอส อะไรนี่ คืออะไรนี่ อู้ย อู้ย กลับก่อน อีกร้อยดอกได้ดาบเว้ยเนี่ยคุ้มแล้ว ร้อยดอกสี่พัน โอ้ย yes โอ้ยที่กูได้ไม่ครบว่ะไอสัตว์เอ้ย คนดูว่าได้ครบไหมได้ครบเซตไหม อันนี้กากอันนี้ไม่กากหรอกเอาไว้ขุด นี่อันนี้ของขุดของของพวกขุดเล่นวอลไม่ได้ อุ้ยได้เคียวโอ้ยไม่ใช่ จอบเนี่ยเซตที่ใช้ได้จริงๆคืออันนี้ครับคนดู ในแปดพันผมได้หนึ่งเซตสองเซตหนึ่งอันอันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นี่เบ็ดได้สี่ชิ้นแปดพันได้สี่ชิ้น
พี่มาลีครับ ด่าไอปอให้ผมหน่อยครับ มันขี้เกียจเกินครับ ตื่นบ่ายโมงช่วยเตือนสติมันหน่อยโย
ไอ้เหี้ย ไอ้ปอเพื่อนมึงบอกว่ามึงตื่นได้แล้วเนี่ยมึงขี้เกียจอะไรขนาดนั้นเนี่ยไอ้สัตว์ ตื่นดิเพื่อนมึงโดมาตั้งสามสิบอ่ะ หนึ่งสองยศอะไรหายครับอ๋อยศเฮียหายเหรอ ไอ้ดุยเช็คไอ้บอกนายก ticket บอกนายกให้หน่อยดิเฮียเข้าเซิร์ฟแล้วของหายยศหายยศในในเกมอ่ะ วี พี อ่ะ หนึ่งสองไอ้เฮ้ย
กูชื่อปอออกบ้านเมื่อไหร่เจอกัน
หมายถึงว่าปอปาตากลมผอพึ่งทำรังฝอฝาทนทานอะไรอย่างงี้ครับ มาล่ำเลยนะ ไป เฮ้ยออกออกออกนี่โอ้ยออกได้อีกแล้วโอ้ยออกหัวโอ้ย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 พี่น้องเอ้ยออกอีกแล้ว ออกอีกแล้วอุ้ยเท่มากอุ้ย อุ้ยขาดตัวเสื้อกางเกงอุ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ย อุ้ย หนึ่งสอง อุ้ยโอ้ยอุ้ยโอ้เคียวออกเคียวออกเคียวอันเดียวไอ้เหี้ยเอ้ยจะหมดอยู่แล้ว ในในสี่พัน โอ้ออกอะไรอีกเนี่ยโอ้ไม่ออกไอ้เหี้ยเอ้ยเหลือสิบดอก สิบดอกไม่ออกว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยขาดว่ะขาดกางเกงว่ะ ไอ้บ้าขาดเสื้อกางเกงว่ะ ขาดเสื้อกางเกงเหลือเท่าไหร่วะ ร้อยดอก อีกสี่พันได้มาเหลือหมื่นสี่แล้ว เฮียครึ่งครึ่งแล้วมา หนึ่งสอง ไม่ออกว่ะไอ้เฮีย กลับก่อนอู้หวยไม่ออก คุ้มดีแต่ว่าแม่งมันไม่ออกเสื้อกางเกงอ่ะ เฮ้ยมึงจะมาเดินตรงกูทำไมเนี่ยไอ้นี่เป็นอะไรเนี่ย อันนี้ไม่ไม่ได้ใช้งานโอ้เคียวอยู่ในนี้สิ อู้ได้ค้อนได้ค้อนได้ค้อน ได้เคียว ได้หัว อันนี้ออกมาก่อนอันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นอันนี้ไม่จะเป็นผมจะไว้ขวานะไอ้พวกนี้มันเอาไว้แบบ มันวอร์ไม่ได้ไอ้พวกนั้นเอาไว้เคียวเกี่ยวหญ้าเกี่ยวข้าว ผมจะไว้ตรงนี้ หนึ่งอัน สองอันสามอันสี่อัน อันนี้ใช้ได้ ค้อนโอ้ยกลัวยังไม่ได้ทั้งเซตเลยไอ้เหี้ยดูดิ ไอ้เหี้ยเดินมาครึ่งทางโอ้ yes โอ้โหไม่ออกว่ะคนดูไม่ออกว่ะรอบนี้ ไม่ออกว่ะเจ๊งว่ะ ไม่ออกว่ะ
พี่ตั๊กบอกคิดถึงเจไดหน่อยครับ
เออ
แอคคอร์ดคิดถึง
กดไปสี่สิบดอกออกของอันนั้นแต่อันนี้หกสิบแปดสิบดอกไม่ออกว่ะหกสิบเจ็ดสิบออกโอ้ยบอกบอกเจไดเจไดมีคนคิดถึง เฮ้ยเจ๊งว่ะ ดูเอาไอติมให้พี่ตั้งแต่อยากกินไอติมอ่ะ มันเป็นกระป๋องอ่ะพี่อยู่ข้างในอ่ะ เหลือเท่าไหร่วะเหลือหมื่นหนึ่งละเติมมาสองหมื่นแล้วเนี่ยสองหมื่นได้ยังไม่ครบเลยเฮีย ไม่ออกว่ะ ไม่ออกว่ะ เฮีย ไม่ออกว่ะ เชี่ยเอ้ย โห
เข้ามาตีซีเพราะประโยชน์ส่วนตัวเปล่า รอฟังคำชี้แจงนะ ไม่เรียวเห็นด้วยกดหนึ่ง
ครับ อุ้ย ไม่ออกว่ะคนดู โอ้ยเฮียเหลือหมื่นสุดท้ายแล้ว มากูเปิดเลยหมื่นหนึ่งเนี่ย อ่ะเดี๋ยวคนดูดูนะ ในหมื่นหนึ่งผมจะกดให้หมดเลย หมื่นห้าร้อย สองพันสองร้อยอันอ่ะสองร้อยดอกเลย วันเลยมันต้องเปิดเยอะๆครับถึงจะออก สิบ โอ้ยยังไม่เพียงพอไอ้สัตว์สามสิบ ยี่สิบ
จะให้ชี้แจ้งอะไรมันเอาของเขาไปขาย ถ้ายังคบกู้ก็ผิดหวังตัว มึงตักโอกาสควรให้ให้ถูกคนหนึ่ง
อืม ผมก็ไม่รู้น้องมันมาบอกว่าเอาไปขายผมก็เลยสงสารเฮีย บอกเคยบอกมันว่าอย่าไปขาย วันก่อนที่ผมไม่ได้ stream อะ ไปขายสองพันแล้วขายถูกด้วยไง ผมก็งง
แต่กูเชื่อนะ ว่าเดี๋ยวมันก็มาไหนคิง จะเสนองานได้เล่นกับมาลี ถ้ามันฉลาดพออนะแค่สองพัน
โอ้โหไอ้เหี้ย ไม่ออกว่ะ อุ้ย หน่วงอุ้ยออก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 หัวอีกแล้วออกเคียว ขอเสื้อหน่อยขอเสื้อหน่อย รองเท้า ไอ้เหี้ยเสื้ออยู่ไหนกางเกง
พี่ตาครับ ฝากบอกรักน้องปูแป้งหน่อยครับ
โอ้ยออกเคียวอีกแล้วโอ้ น้องปูเป้งรักนะครับโอ้โหคนออนร้อยร้อยสองปุ๊บแม่งแหลกเลยหน่วงเลยไอ้เหี้ยเอ้ย ทำไมไม่จำกัดแค่เก้าสิบคนวะ เบ็ดตกปลา โอ้ กางเกงไอ้ยขาดเสื้อขาดเสื้อขาดเสื้อโอ้โหไม่ได้ครบเซตว่ะคนดู ไม่ได้ครบเซตว่ะคนดู คือคนดูครับอันนี้ผมจะบอกว่าไอ้ตรงเนี้ย คือมันเอาไว้เอาไว้ทำฟาร์มเนาะมันใช้ไม่ได้ ก็คือเอาไว้พวกฟาร์มตัดไม้อะไรอย่างเงี้ย อืมพวกเนี้ย ใช้ได้แหละ แต่ของ พี วี พี คืออันนี้ ในสามหมื่นว่าผมจะได้อะไรบ้าง เนี่ยในสามหมื่นแต่ยังไม่หมดนะเหลือนิดนึง กุญแจเหลืออีก เนี่ยตามที่เห็นนะ ร้อยกว่าดอก กูเอานะ โอ้โหเฮียได้เบ็ดไม่คุ้มเลยเฮียเอ้ย โอ้โหได้คอนไอ้เฮียกูอยากได้เสื้อ เสื้อออกให้กูเถอะอีกห้าสิบดอก ไอ้เฮียไม่ออกเลย ไม่ออกว่ะ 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 อ๋อโดรีตัวนี่ไงมันบั๊กมันบั๊กครับเขาก็ มันบั๊กเฮียต้องเข้าเกมมาให้นายกทำให้ แล้วคือหมดเลยทุกอย่าง โอ้โห เชื่อขอคิงสักหมื่นหนึ่งนี่ได้ไหมวะ ขอยืมเงินคิงเติมเนี่ยสักหมื่นหนึ่ง
Channel switched. Sound resumed.
พี่ตักพี่ได้คนตัดคลิป YouTube ช่องพี่ยังครับ
เออฮัลโหลว่าไงเพื่อน
เพื่อน
ถ้ายังผมอยากร่วมงานด้วยต้องติดต่อส่งผลงานช่อ
กูเติมไปสามหมื่นกูยังไม่ได้ครบเซตเลยขาดเสื้อเนี่ย ทางเมลเลยครับทางเมลขอยืมสักหมื่นได้ไหมขอกูอยากเสี่ยงอีกสักหมื่น
อ้าว ได้เอามาเดี๋ยวโอนไป
ยืมก่อนได้ปะ
ไปเดี๋ยวโอนไป
ไม่มึงเติมเติมมึงเดี๋ยวกูให้รหัสกับ password เติมให้หน่อยได้ไหม
เป็นงานแป๊บนึงนะ
อันนี้รหัส
มีอยู่ห้าพันอ่ะ
โอ้ห้าพันไอ้เหี้ยไม่เอาขอสักหมื่นหนึ่งยืมก่อน
กูมีห้าพันในบัญชี
ห่วย เพื่อนกันมึงให้กันไม่ได้หรอแค่หมื่นเดียว ดูแค่นี้รู้แล้วนะตะ
เอามีเจ็ดพันอ่ะมีเจ็ดพันเอาไม่เอา
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาให้
กูมีแค่เจ็ดพันเอาไม่เอา คนดูคนดูครับวันนี้เดี๋ยวเปิดเซิร์ฟเพิ่มให้ตอนสองทุ่มนะ วี ไอ พี หนึ่งเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ธรรมดา หนึ่งเซิร์ฟเวอร์ก็คือไอตัว วี ไอ พี เฮ้ยไอตัวแฟนตาซีอ่ะในธรรมดา เฮ้ยในเซิร์ฟเวอร์ธรรมดาจะเปิดให้ตอนประมาณสองทุ่มก็ใครเข้าก่อนก็น่าจะ ได้ได้จับจองก่อน นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ประกาศในดิสเลยเนี่ยเดี๋ยวจะไปประกาศในดิสต่อแต่ว่าให้ทุกคนเตรียมพร้อมเลย
โอโอเคเพื่อน โอเคเพื่อนโอเคโอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถามโอนไปแล้วน่าจะพรุ่งนี้รอรออยู่กูรอเมียกูโอนให้อยู่
เพื่อนทำไมเติมไปเยอะมันไม่เห็นได้ของเลยอ่ะ
เอามันก็ดวงดวงคนมันก็ตามนั้นแหละ
แต่ได้มาเยอะแล้วนะแต่เสื้อไม่ออกเลยกางเกง
ได้โดไปเป็นล้านเอาไปลงสล็อตหมดแย่จัง แย่จัด
โอนมาแล้วบอกนะเพื่อน
Sound muted.
หมอเจอเหลี่ยมเอาของกูไปลงใช่ไหม
ห้าพันให้
เฮ้ยภูมิปีกสวยจังเลยอะน้อง
อ๋อของเพื่อนเพื่อนผมเปิดได้ที่เติมไปหมื่นห้าสวยปะ
ไปโฮไปโฮไปโฮ
สวยมาก
เอาได้ได้ปีกที่ออกโคตรยากอะแต่ไม่ได้ของอะ
ปีไม่ออกเลยเปิดสี่หมื่นปีไม่ออกไม่มีมีอันดีมีสองอัน
ไอ้ตาก็มีไม่ใช่เหรอ
อุ้ย
ให้เฮียไปอันหนึ่งแล้วก็เก็บไว้ใส่อันหนึ่ง สี่หมื่นไม่ออกเลยปีกอะ
ใครมีปีกอีกวะลองใส่ที่นะแทนผ้าคลุมอยากได้ผ้าคลุมไว้ที่ทำไงไว้สัตว์
มันยังไม่อยู่กับผ้าคลุมอีก
ผ้าคลุมอะไรวะ
ผ้าคลุมเท่ๆไงเพื่อน
เอางี้ขายปีกห้าพันเดี๋ยวเอาตังค์ให้เพื่อน ขายให้เพื่อนเอาไหม เดี๋ยวตังค์ให้เพื่อนไปซื้อของใช้
แต่ออกยากนะบอกก่อนปีกอ่ะ
เออมีแค่สามคนนะ
ไม่เอาเลยมันไม่รู้จะมีประโยชน์อะไรวะเอามาทำของเอาตังค์มาทำของดีกว่า
สวย เอาสวยนะ
แป๊บนึง
เซ็ตโคตรเท่อะพี่
เห็นล่ะ
เซ็ตแดงอ่ะ
ไอเซตแดงอะมันสวยจริงนะแต่แม่
เนาะ
เออ
งทำไมมันกากกว่าราคาลูกกุญแจก็เท่ากันไอ้เหี้ย
ใช่ ผมผมจะบอกพี่ตาอยู่เดวิลมันต่ำกว่าเราสองเปอร์เซ็นต์
เออแต่แต่ทำไมมันมันมึงมึง
แม่งเฟี้ยวจริงนะดูดิ
ราคากุญแจเท่ากันนะพี่ห้าสิบ ได้สามเก้าบาท
ไม่รู้อันนี้พี่ไม่รู้ต้องถามเฮีย
เนี่ย มีแบบ จ่ายตังค์เพิ่มแบบชิ้นละร้อยสองร้อยไปเปลี่ยนเป็นเดวิลไหมอยากไปใช้เดวิลอ่ะ เท่
อืมเท่จริงเท่จริงไม่เถียงหรอก
ราคากุญแจเท่ากันไอ้เหี้ยแต่ความโหดไม่เท่ากันกูงง
อืม
อนาคตเขาปรับเปล่าพี่
เออ ถ้ามาปรับกูจะไปเติมสุ่มม้าโพนี่กูอยากได้ปีกม้าโพนี่
สวยเหรอ
เออพี่ลองไปดูดิสวยนะชุดม้าโพนี่อ่ะ
มันน่ารักดีพี่
เออเห็นไหมล่ะ ไปดูดิพี่ตาเติมเพิ่มดิ
สำหรับเอาเอาให้ผู้สาวๆใส่เนาะ
เอา
ใช่ปะหรือผู้ชายก็ใส่ได้
<laughs> ผู้ชายก็ใส่
เห็นไหม
พี่พี่ตาใส่ได้อะ
ได้
ไหนดูดิไหนดูดิ
แฟนตาซีธรรมดาถูก
สาวๆชอบเลย
เพราะมีแต่พวกต่ำต่ำไอดีเถื่อนแบบพวกมึงไงหนึ่งเลิกแซะ
โอ้โห
วี ไอพี
โอ้
ไอ ดี
โอ้โห มันลำกันแล้วเว้ยมันบอก